ออกเดินทางไปเยี่ยมบ้านเกิดผู้ไทยลาวครับ เพิ่นจะพาไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน ไปเบิ่งบ้านเกิดเพิ่น เพิ่นว่าทางไปยากคัก เพิ่นว่าต้องใช้รถสองคัน จั่งจะไปฮอด ซ้อนไปบ่ได้ เตรียมแนวอยากแนวกินไปเฮ็ด ฝากติดตามด้วยครับ ฝากติดตามการเดินทางด้วยครับผม บ่าวหวดออกเดินทางมาถึงบ้านสาวขวัญ สาวขันบ่ จะพามาเฮ็ดอาหารการกินอยู่บ้านสาวขวัญครับ โอ้ หมู่บ้านผู้ไทย อยู่กลางดงเลย ช้างเผือกในป่า <laughs> โหดคักถนนหนทาง โอ้ย เดี๋ยวตอนกลับจะถ่ายสภาพถนนให้เบิ่งนำเด้อ ตอนนี้รีบหิวข้าวเที่ยงแล้ว เป็นหมู่บ้านผู้ไทย ผู้ไทยแท้ๆ เลย ผู้ไทยลาวแท้ๆ เลยเนาะครับเนาะ
เฮ็ดอยู่เด้อครับ ดังไฟอยู่เด้อ ดังไฟผมนี่บ่
ขออนุญาตเด้อ สาวขวัญ สาวขันบ่
สาวขัน
สาวขัน บ้านหยังก่อน
บ้านเวียงไช
บ้านเวียงชัย เมืองหยังนี่
อัสสะพร
เมืองอัสสะพรครับ แขวงสะหวันนะเขต ประเทศลาว
ประเทศลาว
ครับ มื้อนี้ไอ้บ่าวหวดเพิ่นไอ้พามาเฮ็ดไอ้แนวอยากแนวกินมาเยี่ยมสาวขัน สาวขันคนงามบ้านนาช้างเผือกในป่าเด้อครับ <laughs> โอ้ย ทางมาบ้านเพิ่นนี่บ่ธรรมดาเด้อ
เนี่ย ญี่ปุ่น
ขนาดมาหน้าแล้งเด้อนี่ ถ้ามาหน้าฝนนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ
รถค่ะ
เออ โอ้ สุดยอด มื้อนี้ก็มีเมนูกุ้งครับ ย่างกุ้ง แล้วก็มีหอยแครง หอยแมงภู่ กับมีส้มตำไก่ย่าง ไก่ย่างเซโน ตัวละ 130,000 ครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 200 กว่าบาท นี่เพิ่นก็ใช้วิธีดั้งเดิม หยังก็บ่ได้ใช้ถ่าน บ่ได้ใช้เตาถ่าน
ใช้ฟืน
ใช้ฟืน ถ้าบ่เก่งบ่เชี่ยวชาญนี่ดังบ่ติดเด้ <laughs> อันนี้คนดังเด้จั่งดังได้ เอารอชม รอชิมฝีมือเพิ่นเด้อครับ ฝากติดตามเนี่ย มื้อนี้ก็จะได้ชิมฝีมือตำบักหุ่งสาวผู้ไทยอีกแล้ว เก่งเนาะผู้สาวลาวเนี่ย อายุบ่หลายก็เฮ็ดแนวกินเป็นเบิดซุคนแล้วเนาะ
เป็นหมด
โอ้
เฮ็ดเป็นแบบบางอันนะนะ
เฮ็ดอาหารไทยเป็นอยู่บ่ คือว่าไปอยู่ไทย
ไม่ได้เฮ็ด
อยู่บ่นาน
หึ
อยู่บ่โดนบ่อยู่ไทย
อยู่ได้ปีหนึ่ง
โอ้ ปีหนึ่ง เพิ่นเคยไปอยู่ไทยกลับมา เพิ่งได้กลับมาได้ 2-3 เดือนนี่บ่
แม่น
ผิวดีคือเก่าเนาะ อยู่ลาวหรืออยู่ไทยก็ผิวดีคือเก่า ลาวก็ได้ ผิวเนียนเนียน
เริ่มดำแล้วค่อย
ส่วนมากผู้ใดไปอยู่ไทยจะขาวเด้
ตอนมาทำอิฐจะขาว
เออ ขาวสดใสเลยแหละ
แต่ว่าแต่เก่าลาวก็ขาวกว่านี้อยู่ ตอนอยู่บ้านก็ขาวผู้นี้นะ
สาวผู้ไทยเนาะ อายุเท่าใดแล้วครับนี่
17 ปี
โอ้ ตั้งแต่ 17 ปี มากินข้าวนำกันเด้อ
มาเฮ็ด
มาเฮ็ด อยากเฮ็ดกินนำกัน <laughs> บ่ทัน มันจะบ่ทัน <laughs> นี่
เออ
พี่สาวเพิ่นครับ สบายดีเด้อครับ ชวนเพิ่นมาเป็นแม่ครัวนำกัน กินข้าวนำกัน นี่ครับ นี่ย่างนี่ก็ได้ครับ เอาลวกนี่เลย เอาปลาหมึกไปลวกเอาครับ น้ำจิ้มเขาก็มีแล้ว
กุ้ง
นี่กุ้ง เอ้ย กุ้งนี่ครับ
ล้างก่อนบ่เนี่ยลูก
เดี๋ยวล้างอยู่ในหันโลดแล้ว
น้ำเราก็มีล้างอยู่
ล้างมันบ่
เออ หม้อเขาก็เดือดแล้ว
ย่างเอามันสาโพด
ว่าจะกินย่างกุ้ง ได้กินลวกกุ้งเนาะ <laughs> เอาแบบเร่งรัดเนาะ เอาเฮ็ดตามวิถีชาวบ้านตาม
เยอะอยู่กุ้งแต่ไม่เคยได้กิน
บ่ โอ้
อย่างเงี้ยกุ้ง
ลวกกุ้งซื้อมาฝากเพิ่นเลย จากมุกดาหารครับ กุ้งอยู่ไทยโลละ 230 ตัวใหญ่ปานนี้ ถ้าอยู่ลาวย่านโลละ 300 พุ้นละนี่เนาะ เอ้ย โลละ 300 320 อยู่ไทย นี่สุกไวตัวละ
แม่เฒ่ามาอยู่ที่บ่
โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
มาดิน
ตัวบักใหญ่
ดูที่คุณเราอยู่เพื่อนก็ทำ
เอื้อยสาวขัน อายุ 20 ปี เพิ่งแต่งงานนะ เหลือผู้นี้เด้ ผู้นี้โสดอยู่บ่เนี่ย
โสด
เพิ่นว่ายังโสดอยู่ <laughs> ช้างเผือกในป่า <laughs> งามคักครับ
ยังคือ
<laughs> โอ้ จักบักหุ่งก็งามเนาะ
งาม
แต่ว่าจักจะตำแซ่บหรือบ่ต้องพิสูจน์
แซ่บอยู่เด้อ
เออ กินตำบักหุ่งกับกุ้ง
บ่ได้ตำแต่หึง
บ่ ตำบักหุ่งสาวผู้ไทย
ตอน
ได้ตำแล้วเด้อครับ อันส้มตำ ตำบักหุ่ง สูตรสาวผู้ไทย ตำบักพริกครับ ใส่บักพริกกับใส่
กระเทียม
กระเทียม อันนี้เอาให้เพิ่นไหม
มันส้มนะ
คำ คำ
คำเอ้ยคำ หมอน้อยนี่ซะ เอ้ย ผู้หนึ่งนี่ซะ
เงิน เงิน
เงินคำ
หมอนะให้แง่
คำ คำ เงิน คันคำ ดำเงิน เอาน้ำตาลกันเด้อ น้ำตาล
ขาดน้ำตาลครับ ผู้เอื้อยมันก็กำลังฝานบักม่วง มีแจ่วบักม่วงมาจากไทยนำ นี่ก็กำลังนึ่งหอย อุ่นหอย หอยลวกสุกมาแล้ว อุ่นให้มันฮ้อนๆ แซ่บๆ ครับ
นี่บอกกัน นี่ก็ไปซื้อเอา
หอยแมงภู่กับหอยแครงครับ
บีบมันมีน้ำ
บีบไปบีบมาของผมก็มีน้ำแล้ว นี่จวดเลย น้ำลายมันก็สั่ง
แต่ว่าทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดคือกันหมดเนาะ เขาเจ้าจะปรุงเครื่องซะก่อนนะ
แต่กี้ก็บ่ค่อยมีนะนี่นะ เขาเฮ็ดแบบทางในเมืองนะ
เออ อ่ะ ปรุงเลยครับ ตอนนั้นได้ละ เออ เดือดแล้วครับ เขาก็จะเทใส่กันโลดบ่ มีถาดอีกอยู่บ่ เอาเทโลดก็ได้ เออ เทใส่กันนำกุ้งโลด เดี๋ยวจั่งไปแบ่งไปให้ผู้เฒ่าอยู่ทางบ้านนำ หอยแครง เอาตาม โอ้ บักใหญ่เลย เอาหอยแครงมาแบบนี้ หอย อันนี้หอยแมงภู่ โอ้
แกะกันสองสามตอน
แบ่งหน้าที่กันทำ <laughs> เอื้อยเพิ่นก็ลวก โอ้ ล้างซะก่อนเด้ต้นเนาะ สิจั่งใด เออ แต่บ่ต้องล้าง เอาน้ำมันออกนะ
ล้างบ่
เทใส่ไอ้หยังนะ เดี๋ยวรอเอาเทใส่นั่นก็ได้ ให้เพิ่นเทไอ้บักพริกใส่ซะก่อน น้ำมันจะถืกกันนะ เดี๋ยววางซะก่อนครับ ให้เพิ่นตำบักหุ่งใส่ก่อน ปรุงซะก่อน ซิมเบิ่งซะก่อน <laughs> ถ้าผ่านก็คือ
เลยยิ้มน้อยยิ้มเยอะอยู่
มันเค็ม
บ่ หรือมันบ่ทันได้ถืกบักหุ่งบ่เนาะ เอาลองบักหุ่งใส่ซะก่อนจั่งซิม
เค็มหลายไม่ได้นะ ลิ้นหยุดลิ้นหดได้
รอลุ้นเด้อครับ จะแซ่บหรือบ่แซ่บ ฝีมือสาวขัน สาวผู้ไทย เมืองอัสสะพร หมดหนาวแล้วเนาะ
2 วันนี้นะ เริ่มฮ้อนๆ ความหนาวเริ่มหายไปแล้ว
เป็นตาแซ่บอยู่ดอก
เป็นตาแซ่บ มาชิม
เออ
มาชิม ไปทางอื่น
เอาซิมเบิ่ง จะถืกปากบ่ ซิมเด้อครับ
ตื่มยังอยู่บ่
ตื่มนี่จักหน่อยนะ ใส่นี่เข้าแล้วบ่เค็มเด้ เจ้าเบิ่ง โอ้ อยู่นี่บ่ใส่น้ำปลากันเนาะ พอดีบ่ ใส่ปลาร้าอีกจักหน่อย ปลาแดกอีกจักหน่อยครับ อ่ะ เอาโลดบาดนี่ แซ่บบ่แซ่บก็เบิด คนเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดบาดนี่ เอาแซ่บครับ อันแซ่บแซ่บ นัว
ยั่ว
ยั่ว
โอ้ย กว่าจะมาฮอดบ้านเพิ่นก็บ่ได้มาง่ายๆ เด้ ถ้าผู้ใดบ่ตั้งใจนี่บ่ได้มา <laughs> เข้ามายากคัก ขนาดหน้าแล้ง ถ้าหน้าฝนนี่ โอ้ย บ่ต้องเว้าถึงเด้
นี่แหละยั่ว
เอา พอผ่านอยู่ดอก
มันคือมีเฮากันบ่
เอา บ่เป็นหยัง ผ่านอยู่ดอก
มันมีเฮากันกับบักหุ่ง แต่น้ำมันแซ่บ
มันแซ่บอยู่ดอก น้ำแซ่บอยู่ เทเลย
แต่แนมเบิ่ง ไปเถิงก็จีบบ่ได้
โดนๆ จั่งได้มาชิมฝีมือสาวผู้ไทยลาว
เรียบร้อย
ย่างหยังเฮาบาด ย่างอุ่นไก่นะ อุ่นจักหน่อยแน่ ฮ้อนๆ อุ่นไก่ย่างฮ้อนแล้วบ่ เออ อุ่นฮ้อนๆ กินจั่งแซ่บ เออ อย่าให้มันไหม้เด้อล่ะ มันสุกแล้วล่ะ เฮาอุ่นซื่อๆ ขั้นตอนสุดท้าย สาวขันก็แกะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไอ้หอยกับกุ้ง เอาจานมาแบ่ง หรือใส่ไอ้ซ้ำนั่นบ่ ล้างซ้ำตัวนี้ที่ไปแบ่งไอ้ไหนเพิ่น
อันนี้ทิ่ม
เออ ทิ่มโลด วางไว้ซะก่อน เออ ล้างซ้ำตัวนั้นน่ะ อยู่ข้างหลังน้ำเจ้าน่ะ นี่น้ำเจ้าอยู่ข้างหลังน่ะ
เป็นฟักเลย
ฟักโลด
เออ ตอนน้อยๆ พอจะพอดีกิน เอาพาขึ้นไปนั่งบ่ พาขึ้นไปพักนั่นนะ
เออเอานี่มาแบ่งนี่ครับ แบ่งไปให้ผู้เฒ่านะ
พ่อแม่เรา
อยู่บ้านสาวขันเพิ่นก็มีพ่อมีแม่ ให้ผู้เฒ่าได้ซิม กุ้งซิมหอยนำ ยิ้มนำแม่นติล่ะคือหน้าบูดแท้ <laughs>
กินแล้วกัน
ยิ้ม
เพิ่นฮ้อนครับ
จากเอาน้ำกลับมาเป็นฮอนฮักมุมเลย
อันนั้นมันหนาวนะตอนค่ำๆ
ใครแน่ตัวเพิ่นยังหายป่วยนะ ตอนแรกนึกว่าจะบ่ได้มานะ
ป่วยได้3-4 มื้อ
โอ้ เพิ่นเป็นหวัด
เป็นหวัด ใช่แล้ว
เอาน้ำจิ้มเพิ่นให้เพิ่นแหน่บัดนี้ เอาน้ำจิ้มใส่ให้ไปให้ผู้เฒ่าได้ซิมนำกัน แบ่งไก่เพิ่นนำแหน่เด้อ อยู่เทิงๆครับ
จอกมาแล้วไปเอาลงมาจากอันก่อน เอาไปพุ่นละ นะตอนนี้
มื้อนี้ได้มากินข้าวเที่ยงกับสาวขัน
คือเห็นจอกอันลงแล้ว
สาวผู้ไทย
เอาไปพุ่นละ
สะหวันนะเขตครับ
มาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวเที่ยงแต่บ่ายแล้วเด้อ มาโหดเชิญนี่ จอก
น้ำเลย
มันกิน
บ่าวหวดผู้ชายผู้ไทยฝั่งลาว
สบายดีสบายดี
Facebook เพิ่นครับ
มาเด้อกินข้าวน้ำเดียว
พามาเที่ยวบ้านเกิดเพิ่นมาเยี่ยมสาวขัน เพิ่นเฮ็ดเมนูไอ้ กุ้งกับ หอยแครงกับตำส้มตำกับไก่
ลงมา
มากินนำกันเด้อครับแซ่บบ่ นี่พี่สาวเพิ่น
กินน้ำ
กินแล้วได้บัดนี้นะ จะมีเริ่มแต่เลิกก่อนเลย หลายอย่างก็ได้ ไปแล้วไก่ไปแล้วตัวมันกินง่ายไปแล้วก่อน น้ำจิ้มไก่ซะเดิม น้ำจิ้มไก่ยุกปุ๊กน้อยนั่น
ก็เริ่ม
นี่ครับเนี่ย
กินมานี่
แจ่ว น้ำจิ้มไก่เซโน สู้ตัวนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
กินไปเลยอันนี้
เอาแต่ละใน
หลายอัน
น้ำจิ้มหลายน้ำจิ้ม <laughs> มีทั้งน้ำจิ้มไอ้กุ้ง น้ำจิ้มไอ้หอยแครง น้ำจิ้มไอ้หอยแมงภู่ได้จะได้สามน้ำจิ้มเลยจ้ะ น่ะ สดบ่ สดบ่
แต่ได้
ไอ้หอยแครงสดบ่ แซ่บบ่
ที่ว่าถามมันยังสดอยู่บ่
มีสด มีสด
พี่เลยมีสดนะ
หอยแครง
เออ นี่มันสำคัญมีสดนะ
บ่ได้
การมันงงสดบ่ สดบ่ฮะ ถามก่อนว่า
สาวขันแกะกุ้งให้เอฟซี กินให้เอฟซีเบิ่ง <laughs> โอ้ย กุ้งตัวบักใหญ่นะครับ หิ้วมาจากไอ้มุกดาหารพุ้นเด้นี่
เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอตัวกินข้าวก่อนหน่อยนึงบัดนี้ แจ่วมะม่วงก็อยู่พุ้น แล้วตัวนี้ยังกินตัวนั้นต่อ
แซ่บ
แซ่บบ่ สาวขันว่าแซ่บเพิ่นว่า เอื้อยเพิ่นก็ว่าบ่ค่อยได้กินกุ้งจักเทื่อบ่ครับ ปีใหม่ได้กินกุ้งอยู่บ่
บ่
อ่ะ
บ่ได้กิน
พอดีแล้วซั่นฉลองปีใหม่ย้อนหลังตรุษจีน <laughs> ฉลองตรุษจีน เอากุ้งมาฝากเพิ่น เห็นคนกินแซ่บก็อิ่มแล้วผม เอา ขออนุญาตชิมนำเพิ่นให้เด้อครับบาดนี้
เยี่ยมมาก
หลังจากกินข้าวแล้วก็กินกุ้งกินไอ้ข้าวเที่ยงแล้วก็มีไอ้ของหวานของคาวครับ นั่นเด้ อันนี้
ของเปรี้ยว
ข้างหลังน่ะ ของเปรี้ยว ข้างหลังก็มี มีสาลี่ มีส้มเกี้ยง มีไอ้ทานตะวัน มะม่วง เอามากิน สาวขันไอ้สาวงามบ้านป่า สาวผู้ไทย ช้างเผือกในป่าครับ คนงามๆต้องมาหาอยู่ในดงในป่า <laughs> มายากครับทางเพิ่น
หมดเลย
ฮะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มค่าเลย คุ้มการมา
คุ้มค่า เฮ็ดแนวกินก็แซ่บ
คุ้มค่าการเดินทาง
อืม สาวขันนี่จักปีก็
17เข้ามา
โอ้ว่าแต่17 ปีเนาะ
ก็ยังมีทัน
อืม
ฮอดวันเกิด ทันครบนะ ทันเต็มร้อย
มีแฟนแล้วบ่นี่
ยัง
ยังบ่ทันมีแฟน โสด
โสดอยู่
อืม นี่พี่สาวเป็นสาวหยังก่อนนี่
ซื้อไข่
สาวฮะ
ไข่
ใครมา
ไข่มา
ไทยมา
ใคร
ไข่มา อ๋อคือชื่อแปลกแท้
ไปเป็ดไข่ไก่ ไปเป็ดไข่ไก่นี่นะ
นี่จักปีผู้นี่
อายุ20 ปี
สาว มีแฟนแล้ว
นี่แล้ว
มีลูกแล้วหนึ่งครับ
มีลูกสองคน
ลูกสองนะ ผู้ไทยทางนี้เขาเจ้าเอ้ย ค่าดองแพงบ่ฮะ นี่ได้ค่าดองเท่าใดนี่
แต่บ้านเอาบ้านเดียวน่ะ2 ล้าน
2 ล้าน โอ้ ผู้ไทยเพิ่นใจดีเพิ่นบ่เอาค่าดองแพง
เอาบ้านเดียว
<laughs> เอาบ้านเดียวกัน
จักบาท2 ล้านจักบาท
2 ล้านก็ เท่าใดฮะ
4,000
เป็นเงินไทย
เงินไทย4,000
อืม
4,000 บาท
4,000 ปลาย
4,000 สี่
บ่ฮอด 3,000กว่า
3,000 กว่าโอ้ยดีครับ สมัยนี้ยังมีอยู่ค่าดอง4,000ได้ก็มาหา <laughs> เอาผู้สาวเอ้ย
แต่
แต่งเอาผู้สาวเอ้ยผู้ไทยแถวนี้เด้อเพิ่นใจดีเพิ่นบ่เรียกค่าดองแพง
เอากันเอาบ้านนอกนะเอาแพง
อืม
กันเอาบ้านนอก
บ่อนอื่นมากครับแพงนะ
แพง
โอ้บ้านถ้าเป็นบ้านอื่นนี่เขาจะเอาเท่าใดเนาะ
แต่บ้านกว่าไปเอาบ้านเขาก็50 ล้านบ่
50 ล้าน มีหยังแหน่
คำ
มีคำ
คำ
คำบาทหนึ่ง
พันหนึ่งนะ
เงิน50 ล้านบ่
แม่นเงิน2 บาท
อืม 50 ล้าน
คำ
50 ล้านแต่เขาจ่ายหมดอยู่บ่
บ่
แบ่งเอาบ่จ่ายครึ่งหนึ่งบ่
จ่ายครึ่งหนึ่ง
50 ล้านก็จ่ายครึ่งหนึ่ง25 ล้านครับ
คันบ่เลิกกะแล้วเลยคันเลิกกันเอา
ถ้าบ่เลิกกันก็ บ่ต้องจ่ายอีก แต่ว่าถ้าเลิกกันก็ต้องเอามาให้เพิ่ม โอ้เพิ่นใจดีเนาะ นี่ประเพณีผู้ไทยลาวเขาเจ้าใจดี บ่แต่งแพง สาวขันนี่เด้ค่าดองเท่าใดนี่
50 ล้าน
50 ล้านคือกันอ๋อ โอ้ ผู้บ่าว
แต่ว่า100 ล้าน
ผู้บ่าวฟังไว้แล้วบัด บ่แพง
เกินนะ
50 ล้านก็บ่แพงครับ งามปาน
100 ล้านบ่
เฮ็ดกับข้าวก็เก่ง
100 ล้าน
50 ล้านกับคำ
คำ2 บาท
คำ2 บาท อืม FC ไทยผู้ใดสนใจฟังไว้เด้อ <laughs> มาล่มเอาเด้อ
คนไทยหลายกว่า เอาบ้านนอก
โอ้ ช้างเผือกในป่า
แปลว่าแนวใด
ช้างเผือกในป่ากับคนงาม
ฮะ
<laughs> คนงาม ช้างเผือกมันหายากกับคนงามในป่าน่ะหายาก
ตำบักหุ่งยังหลายอยู่ มาแล้ว มาแล้ว
นะครับ เดี๋ยวก็จะถามเพิ่นแล้ว เดี๋ยวก็เพิ่นก็โสดอยู่นะ เดี๋ยวจะขอชิมบักม่วงกับไอ้ทานตะวันก่อนนะครับ
เจ็ด
แซ่บจ้ะบ่มื้อนี้
แซ่บ
มักอีหยัง
มักกุ้ง
ฮะ
มักกุ้ง
มักกุ้งเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเลี้ยงอีกเด้อ
จ้า
20 กว่านาที ได้คลิป 20 กว่านาที คลิป
กินอาหารแล้วก็กินของส้มของหวาน
คือเบียดได้ใช่ไหม
ขอบอกขอบใจสาวขวัญเด้อ สาวขันเด้อ ให้มาเยี่ยมมาเลี้ยงข้าว เฮ็ดแนวกินให้กินแซ่บคัก <laughs> มื้อหน้าก็จะมีโอกาสจะมาเยี่ยมอีกเด้อ บาดนี้ก็จะลากลับแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ
จ้า เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผม สวัสดีครับ สบายดีเด้อ
สบายดี
ครับผม ขอบคุณครับ